เราไม่ชนะแน่นอนเรากูไม่เก่ง
ไม่เป็นไรสูตรเดี๋ยวฉันพาชนะเอง
ได้ มึงบอกมาแล้วมึงจะแบกกู
เพราะว่ากูกับอีวีล่ามันเข้าขากันมากเลยตอนเนี้ย
กู ดีแล้วดีแล้วแป๊บนึงนะ
An enemy has been defeated.
เออ ดี ก็เก๋ก็เก๋
ไงล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ๊ยตายห่าแล้ว
An ally has been defeated.
กูไม่มีรองเท้าอ่ะ
กูต้อง
Your tower has been
ป้อมเลน
ไปละกู
Dark ของเราถูก
destroyed.
ต้องไปละ
โจมตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ยเอ้ยกูตายเลย
อ่าอีดอก ตาย
เอ้า มึงเนาะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว skill ultimate พร้อมแล้ว
กูเพิ่งมาหัดเล่นเอง กูเพิ่งมาหัดเล่นกูเพิ่งมาหัดเล่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
รอดไหมเนี่ย โอ้โดนชก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นบ่าที่ถูกชกฮะ
เออไปไหน
กูก็ยิ่งไม่เก่งแล้วมึงก็มีปัญหากันโอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ย
ก็มันมาด่ากูอ่ะ
Your tower has been destroyed.
กูก็ไม่
An
ก็อี
เก่งมึงก็ไม่
ally has been
ดอก
เก่งเราบวกกันได้เท่ากับศูนย์
defeated.
ถอยก่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ยบอสมึงน่าจะเอาจัตยามา เฮ้ยดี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 
Enemy ultimate! An enemy has been defeated.
มันล่างไหนวะสู่อยากรู้อะ ฉันไม่เห็นอะ
เอามึงไม่เห็นเหรอ ทำไมมึงไม่เปิด
Enemy ultimate!
มันเอากูอีกแล้วอะ
เออ
Enemy double kill! Shut down!
ว้าย อี ต้นไม้อะมันเก่ง
Your tower has been destroyed.
ต้นไม้ฟาร์มมึงต้นไม้ป่า ไม้ป่าไม้ป่าไม้ป่า โอ้ย
สวย
ไปไหนมา
Enemy onslaught. Your team has destroyed a tower.
อะไร
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องกินแล้วนะน้ำมันเนี้ย ฮะ
Shut down.
โบ๊ทโบ๊ทระวังมัน ร่างแรกแบบไม่มี skin เลยโบ๊ท
Double kill.
โหดเกิน
น่าเกลียดบ้าง
ถอยก่อน ช่วยดู วีรา
เลือดฉันจะหมดแล้ว
ช่วยด้วย
แจกเลือด
ได้เลย
ช่วยกูก่อน
ว้าวเราได้ดาร์กแล้ว
สวย
กว่าจะได้กูเกือบตายเลยนะเวิร์ก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy ultimate.
เอาอีกระต่ายมึงช้ามาก
An enemy has been defeated.
แย่ละแย่ละ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Enemy onslaught. Your team has destroyed a tower.
สู้
อะไร
เดี๋ยวตาหน้าเราสองลุมมันเลยนะแต่แกไปสร้างห้อง
มึง
แล้วเดี๋ยวเชิญ <laughs> มันบอกกูว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปไม่มีทางหรอกค่ะ
ถ้า2-1แล้วเรายังแพ้เรา
An ally has been
ดูสภาพตลก
นี่มันเป็นยีนาตยา
defeated. Enemy bloodbath.
กลับไปกันบ้าน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เจ็บปะสิเจ็บปะสิ กูด่าอย่างนี้เจ็บปะ
Your tower has been destroyed.
สิ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
คอนเทนต์นะคะทุกคนลงอยู่ในช่อง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
artofsuki นะคะ ไปตามด้วย ถ้าลงนะ
ช่วยกูด้วย กูโดนต้นไม้ตก
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เออ แล้วไงต่อละโบ๊ท โบ๊ทได้ยินกูเรียกไหมเนี่ยเบิร์ด
Enemy dominating.
เออแล้วเข้าไปทำไมอะวีล่า
<laughs>
อิกราซิลให้พลังแก่พวกเรา
กู
Enemy legendary.
เหลือแต่ดาบเลยชิบหาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูน่าจะออกไปสร้างห้องรอได้เลยเนาะ
เออ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ให้พลังแก่พวกเรา
กูเอาไป
กูพยายามแล้วพยายามแล้ว
Enemy ultimate. Ultimate.
ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
An ally has been
อย่า
อีโบ๊ทต้องรอดนะอีโบ๊ทเหลือมึงคนเดียวเหลือมึงคนเดียว
defeated. Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย
มา
เลยได้ฉันคนเดียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันเป็นก้าอยู่นี่ไง
Your tower has been destroyed.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอยถอย
Onslaught. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy legendary.
แก่พวกเรา หมุน หมุนไป
มาไม่ไป ที่อย่างนี้พิมพ์ไวมากชิบหายเอาเวลาไหนไปพิมพ์
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
อุ้ยโดนลุม
You have been defeated.
เดี๋ยวเรารออยู่ในนี้ดีกว่าเดี๋ยวฆ่ามันทีละตัว เชือดมันทีละตัว
มึงต้องส่งซิกกับวิล่ามึงกับวิล่าได้อยู่ แต่กูจะไปเอาป้อม
เฮ้ยมันออกกันเวทอ่ะ
เดี๋ยวออกมาบ้านแล้วมึง
มันออกกันเวทอ่ะ
An ally has been defeated.
เออ โอ้ยอีวะ
ตลกมันออกกันเวทอ่ะ
Shut down.
เขาออกกัน เวทแล้วนะเว้ย
สุดเอาไป สร้างบ้านเลย ปิดทุกอันเลยนะ เหลือให้มันอยู่
อะไรวะ
แค่คนเดียวละแล้วก็ลุมมัน
เราจะทำได้ไหมเออ
ปกป้องเวทนาเยี่ยงชี
โซะ
โอ้ย
Bloodbath.
กด skill ไม่ติด ลืม
มามึงก็เกิดแล้ว อู้สมรภูมิดูเดือดเวอร์ เอลสุยิงบ้านนะเอลสุเอ
Shut down.
อ
An enemy has been defeated.
นี่ทำไมอ่ะ
Double kill.
สุดยอด
ไปเร็ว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 
กันบ้านกันบ้านคนหนึ่ง
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไปช่วย
ฉันต้องไปเอาเลือดก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปเจอกันที่ดาร์ก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เจียวอันนาสไว้ให้
โจมตี กำลังไปช่วย
โอ้ยโอ้ยมีแต่คนกำลังไป
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
Enemy ultimate.
ไม่อยากจะเชื่อ
You have been defeated.
ถอยก่อนถอยก่อน
กูตาย
ถอย
จะแพ้ไปได้นะสุ
กูก็ไม่แน่ใจ
<laughs> จะแพ้ไปได้นะตาเนี่ย ดอกนี้ก็เสือกเอาเมดมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้ ไม่ งั้นเราก็ชนะนะเนี่ย
Onslaught.
สัตยาออกกันเวทแล้วนะ11แล้วนะ
งงมากกูออกต้องอะไรออกจอกเกาะปะ
ใช่ ออกจอกเกาะเพิ่ม มึงออกเป็นฟอร์ตี้อะเอ้ยไม่ใช่ฟอร์สการ์ดอันหนึ่งอะอันสุดท้ายท้ายสุดเลยอะ ลดความเร็ววงกว้างอะ
อ๋อ
อย่างน้อยมึงจะได้เวทแล้วก็จะได้อันนี้ด้วย
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
มันลุมทุกที่ทุกทางเลยมึง
มียา
โอ้
Enemy bloodbath.
กูไปทำไมต้องไปรออีนั่นด้วยมันเป็นอะไร
Shut down.
กูจะรออีนาตยา
An ally has been
แม่ง
ขอโทษด้วย
defeated. Your team has destroyed a tower.
ให้กำลังใจเพื่อนในทีม
ก็ทุกคนแหละจะสู้
วีล่าจะพิมพ์ด่ามึงแล้ว <laughs> นึกว่าจะพิมพ์ด่า
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
โอ้ถ้ากูปาดเก่งกว่านี้มันคงไม่ได้พูดหรอก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated.
มันดักมันดัก
กูเจอต้นไม้ของพ่อแล้วกูแบบ
An enemy has been defeated.
โอ้ เอออีโบสมึงอีกแล้ว
An ally has been defeated.
สู้เขาโบสสู้เขา
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน
มึงอ่ะ
Down.
ก็บอกให้
ถอย
ถอยก่อน อีชิบหาย อีชิบหาย อ้า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอลสูจบแล้ว
An enemy has been defeated.
เอ้าไม่จบเอ้าอีโบสยังไม่จบ
จบไปได้หรอก
ยัง
จบไปได้หรอกนะ
โอ้ย
ตีกระต่าย
โอ้ย สู้เขา
อือ
จดจำเทลอันนาสไว้ให้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อยู่บ้าน
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไปช่วย
แล้วกูเพิ่งเล่นไม่กี่ครั้งเองอีโบส
ระวัง Dark ได้เลย
เชียร์มาก
วายจะจบก็จบไปได้กูไปโบสถ์วาย
สายลมพัด
มาคงมาคุยอะไร
หมุนไป
An ally has been defeated.
เออมึงอย่าไป กูเลย
ขึ้นไปอีก
เราถือว่าทีมเราเก่งนะโบ๊ท
อืม วาย
Your team has destroyed a tower.
ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ระวังเลนล่างให้กูด้วยนะกูไปเลนบน
An ally has been defeated.
มันมาลุมกูอีกอะ
เอ้า
Your team has destroyed a tower.
กูต้องกลับไหมอ่ะกูต้องกลับไหม
กลับสิ จบเลยสู้จบเลย ได้ไหมสู้เอาให้ได้สู้
You have been defeated.
สู้เขาลูกสู้เขาสู้เขา
อุ้ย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 
Ultimate.
เขาไปยิงทีเดียวนะน่ะเขาไปยิงทีเดียวนะ
เสียง
An enemy has been defeated.
น่ะ
เออตายเอาให้หน่อย
ดูใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ
ตายตายจะตายแล้วมึงใครก็ได้มาช่วยตายก่อน อีโบ
อีกเดียวเองสู้แม่ง
กูสลบก่อน
ปกป้องเวทนาเยี่ยงชี
แรงเกินคุณนาคำพูดคำจา
You have defeated an enemy. You have been defeated.
กูไปดูตรงนี้แล้วสู้เขาลูกหนูยิงกันไปยิงกันไป
Onslaught.
สู้สู้สู้
An enemy has been defeated.
คีบสู้สู้ คีบสู้ตายไว้ลายสู้สู้นาตยาตายยังเนี่ยจะได้พิมพ์
Your team has destroyed a tower.
ไปจบเร็วไปจบไปจบไปจบ
วาย
Bloodbath.
สุพิมพ์เร็ว
Ace.
พิมพ์แล้ว
Double kill.
เอาไว้ว่าว้าว
งงนะ อะไรนะ อะไรนะงง <laughs> งงนะ อะไรนะ อะไรนะ
กดไลค์ทุกคนเลยกู
งง <laughs>
ทำดีมาก
อ้าฮะไออีสุไปหมดอะสิไปหมดอะสิ
แป๊บนึงแป๊บนึง